สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ จริงๆตั้งใจจะมารีวิวแป้งกลุ่มนี้นานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาลองดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ที่จะมารีวิวให้ดูก็คือเป็นแป้งโบราณที่ร้านขายอยู่ <laughs> แล้วก็นั่งเล็งอยู่นานแล้วว่ามันก็ยังขายได้อยู่ของเขาน่าจะดีจริงนะคะ เป็นแป้งน้ำค่ะ ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ยี่ห้อนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าแต่ละยี่ห้อนั้นมันมีความแตกต่างกันยังไง อันนี้ไม่ได้มาขายของนะ แต่เนื่องจากว่าเห็นว่ามันมันดูขลังดีค่ะ น่าจะเป็นแป้งที่แบบว่าดีถึงได้อยู่มานานขนาดนี้ เริ่มจากช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์ก็น่าจะเป็นตัวนี้ที่ใช้กัน มันคือน้ำอบไทยนางลอยนะคะ ก็รุ่นนี้เขาบอกว่าของแม่เอียงใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ยเออก็เป็นน้ำอบนางลอยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกอยู่ข้างขวดก็ก็เป็นเป็นแบบนูนๆว่าน้ำอบไทยนางลอย ลักษณะน้ำก็เป็นสีสีออกเหลืองๆนิดนึง แล้วก็มีแป้งตกตะกอนอยู่ข้างในนะคะ คืออันนี้เราวางตั้งไว้มันก็จะตกตะกอนอยู่ ก็เวลาใช้กลิ่นนี้ก็คงจะได้กลิ่นกัน คือชินเวลาเทศกาลสงกรานต์หรือว่ารดน้ำดำหัว หรือว่าไปตามวัดอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้กลิ่นนี้บ้าง ถ้ามาตอนกลางคืนก็อาจจะขนลุกกันนิดนึง ก็ลองเขย่าดูตุ๊กๆ เนี่ยค่ะจะมีตัวแป้งนี่อยู่ก้นขวด นี่เป็นชนิดแรกของเรานะคะ เมื่อเขย่าเสร็จแล้ว เห็นไหมก็จะได้อย่างนี้ ผสมน้ำ ผสมไปในน้ำก็จะทำให้น้ำหอม ลอยดอกมงดอกไม้ด้วยนะคะ ก็เอาไว้ใช้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือว่าบางคนช่วงเทศกาลเขาก็จะไปปะพรมหิ้งพระหรือว่าเจดีย์ต่างๆนะคะ ก็ใช้อันนี้ ก็คือเป็นน้ำอบไทยนางลอย คงไม่ต้องไม่ต้องเปิดให้ดมกลิ่นมั้ง คือกลิ่นมันชินจมูกอยู่แล้วอะนะคะ มาถึงตัวที่สอง อันนี้ก็เป็นแป้งน้ำเหมือนกันนะคะ ก็คุ้นหูคุ้นตากันกับ มองเล่ยะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นแป้งน้ำหอม มองเล่ยะตราหญิงชูช้าง เพิ่งจะรู้ว่าเขาคือตราหญิงชูช้างนะ ก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นแป้งน้ำหอม มองเล่ยะ เป็นเครื่องสำอาง ควบคุม เป็นแป้งน้ำหอมคุณภาพดีให้ความหอมเย็นสดชื่นสบายตัว ช่วยลดผดผื่นคัน ให้ผิวพรรณสวยงามนุ่มนวลเป็นที่นิยม ใช้ ทั่วไปมานานนะคะ วิธีใช้เขาบอกว่า ใช้ทาผิวลูบไล้ตามร่างกายหลังอาบน้ำก่อนเข้านอนและในยามอากาศร้อนอบอ้าว คือหน้าร้อนขายดีมากพวกนี้นะคะ แล้วก็ใช้ในยามอะไรนะ เพื่อความเย็นสบายสดชื่นทั้งผู้ใช้และผู้ใกล้ชิด ลักษณะน้ำอันนี้จะค่อนข้างใส แต่ว่าก็จะมีแป้งอยู่ก้นก้นขวดนิดนึงเหมือนกันนะคะ เวลาใช้ก็คือเขย่าเหมือนกัน มองเล่ยะ ตราหญิงชูช้าง อ๋อ ตราอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตราหญิงชูช้าง โฟกัสได้ไหมอ่ะ เออ นี่แหละ เออ นี่เห็นไหม ตราหญิงชูช้างจริงๆด้วยอ่ะ เออ <laughs> เพิ่งจะเห็นเหมือนกัน นะคะ ก็ตัวนี้คือเขาบอกว่าเป็นแป้งน้ำหอม ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ ขวดนี้เขามีราคาข้างขวดคือ ยี่สิบบาท เขย่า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  เป็นสีขาวเลย ตราหญิงชูช้าง ก็น่าจะผสมน้ำได้เหมือนกันเนาะ ดูอ่าอ่าโอเคหมดน่าจะหมดแล้ว ออกมาเป็นแป้งสีขาว มองเล่ยะ ตราหญิงชูช้าง ดูคลาสสิกมาก ยังขายอยู่ แกะดูแล้วแกะแกะแกะอันนี้แกะ มีซีลอย่างดีเห็นไหม ของเขาดีจริงๆอ่ะ นี่ อืม กลิ่นมันคล้ายๆกันเหมือนกันนะ อืม ก็หอมอะค่ะ รู้สึกว่า สงกรานต์ก็จะใช้สองอันนี้ได้เหมือนกัน มัน กลิ่นคล้ายกันอะ <laughs> ไม่ต้องแกะหรอกเนาะ กลางคืนแล้วด้วย ต่อมา อันนี้มีหลายสี แต่พอดีว่าที่บ้านมีสีเดียวก็คือสีนี้ เขาคือแป้ง แป้งน้ำควีนนา Skin Tonic เออควินนา Skin Tonic กลิ่นชวนชื่น แป้งน้ำควินนาใช้แล้วช่วยให้ใบหน้าขาวเนียน ผุดผ่องนวลใยไร้สิวฝ้ามีส่วนผสมจากเครื่องหอมนานาชนิด ที่ทำให้กลิ่นหอมติดกาย ทาตามร่างกายช่วยให้สดชื่นเย็นสบายหายผดผื่นคัน วิธีใช้บอกว่าให้ใช้ ใช้ทาใบหน้าและร่างกายตามต้องการนะคะ อันนี้จะเป็นของอังกฤษตรางูหรือว่า แอล พี นี่อังกฤษตรางู ก็รู้สึกว่าจะมีหลายสีนะคะ แต่ว่าที่บ้านมีสีเดียว อันนี้เขาบอกว่า skin tonic ชวนชื่น น่าจะเป็นกลิ่นของเขาเนาะ ลองดูแล้วกัน เนี่ยค่ะควินนา อันนี้ก็ ก็ขายดี ควินนา เนี่ย เห็นไหม น้ำของควินนา แป้งนี้จะใส ใสมากเลยอะค่ะ แล้วก็มีแป้งตกตะกอนอยู่เช่นกัน เพราะว่าตั้งไว้ เขาก็จะ คือเขย่าเขย่าแล้ว เอาตั้งไว้แป๊บเดียวมันก็จะตกตะกอน อันนี้ควินนามาเขย่าดู คือขวดหนามาก มีตางูด้วยเห็นไหม เขย่าออกมาแล้วแป้งก็จะสีขาวๆ อันนี้ลองแกะดู แกะตรงไหน อ๋อ แกะตรงหัว ไม่ได้กลิ่น เพราะฉะนั้นลองแกะดูนิดนึง อ๋อ ไม่กลิ่น กลิ่นหอม เย็นๆ โอ้ย เจ็บ อืม อ๋อ นี่ไง มีจุกด้วย นะ เย็นนะ กลิ่น กลิ่นหอมเย็นนะคะ ไม่จะไม่เหมือนไอ้สองขวดแรก เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันทีหลังนะ สามขวดแล้วนะคะ ขวดที่สี่ อันนี้เคยใช้สมัยเด็กๆ แป้งแฮปปี้ ขวดนี้น่ารักเนาะ แป้งน้ำแฮปปี้นะคะ ก็ยังเห็นมีขายอยู่เช่นกัน ก็แฮปปี้สกินโลชั่นค่ะ แป้งเค้ก อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นแป้งเค้กชนิดน้ำนะคะ แฮปปี้ใช้เป็นแป้งเสริมสวยใบหน้า แทนรองพื้น ตอนเด็กที่บอกว่าเคยใช้ แม่เคยเอามาทาให้ตอนจะไปเดินพาเหรดนะคะ มีส่วนผสม มีส่วนประกอบของน้ำมันจึงเหมาะสำหรับคนไทย เหรอ <laughs> เออ งงอ่ะ อ่า แฮปปี้สกินโลชั่นนะคะ กลิ่นยอดนิยม Make in Thailand ค่ะ นี่ เป็น skin lotion ด้วยนะ เก๋ไหมล่ะ ก็น้ำข้างในก็จะมีความใสประมาณใสอะค่ะ ก็ใสประมาณหนึ่ง แล้วก็มีแป้งตกตะกอนอยู่เป็นแป้งสีเนื้อนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นแป้งเค้กชนิดน้ำนั่นเอง เห็นไหม อืม แมสกินโลชั่น อันนี้แป้งแฮปปี้นะคะ มาเขย่าดู คือด้วยความที่แป้งเขาค่อนข้างหนาค่ะ เช็คสุดพลัง อืม ก็ยังมีแป้งเค้กอยู่ เห็นไหม เขย่าแล้วน้ำก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ สำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวแกะ รู้สึกขวดนี้จะยี่สิบกว่าบาทเนาะ ก็ราคาไล่ๆกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าบาท แกะยังไงล่ะ แป๊บนึงแล้วกันต้องใช้ตัวช่วย โอเค แกะมาแล้ว แกะยากเหมือนกันนะ ดูสิมีโลโก้อยู่ตรงจุกนะคะ นี่ ถ้ามาเป็นสีเนื้อ เป็นน้ำน้ำสีเนื้อเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้ยังเขย่าไม่ไม่ไม่หมดอ่ะ เขย่าไม่หมด อันนี้ก็กลิ่นหอมเย็น ก็ดูสดชื่นดี แต่มันเป็นที่มันไม่เหมือนไอ้สามขวดก็คือมันเป็นแป้งสีเนื้อ เพราะเขาบอกว่าเป็นแป้งเค้กชนิดน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาลองดู ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ เอาอีกยี่ห้อหนึ่งชนิดสุดท้ายแล้วก็จะขวดหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีดีเห็นไหมเห็นไหม เขาคือ แป้งน้ำหอมพรรณงามกลิ่นหอมชื่นใจ แป้งน้ำหอมพรรณงามกลิ่นหอมชื่นใจนะคะ อันนี้บริษัทห้างขายยาเซีย เหลงจำกัด อ่านถูกไหมไม่รู้อะ ตรามังกรบินเครื่องสำอางควบคุมแป้งน้ำหอมพรรณงามกลิ่นหอมเย็นชื่นใจวิธีใช้ ทาหน้าและลำตัวนะคะคำเตือนห้ามใช้กับเด็กอายุต่ำกว่าสามปีระวังย้ายเข้าจมูกและปากเพราะอาจเกิดอันตรายได้ ผลิตโดยบริษัทพรรณงามจำกัด นี่นี่ รู้สึกขวดนี้จะราคาสูงที่สุดนะประมาณยี่สิบแปดบาทยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบาทประมาณเนี้ย ก็ เป็นขวด สีชมพู ซีลอย่างดีเลย เดี๋ยวแกะให้ดู เจ็บ คือเนื่องจากว่ามันเป็นขวดพลาสติกทึบสีชมพูเนี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยน้ำมันเป็นสีอะไร แต่ลองเปิดดูฝามันแบบอย่างดีนะ ล็อกมา ตามมังกรบินด้วย ดูสิ โอ้ <laughs> มันสีชมพู อุ้ย เดี๋ยวนะ เออหอมหอมจริง น้ำออกมาเป็นสีชมพูเดี๋ยวขอลองเขย่าดูมันเป็นน้ำใสๆแต่ว่ามีสี อ่อนๆสีชมพู มันน่าจะมีแป้งอยู่ข้างในหรือเปล่า อืมหอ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 มอ่ะให้ดูอันนี้ได้ไหมเนี่ยเห็นไหม คือเขาเป็นสีชมพูอ่ะ เห็นปะ เฮ้ย ซึ่ง มีความหอม ที่ ไม่เหมือนกับ ตัวอื่นๆเลย หอมหวานหอมแบบผู้หญิงผู้หญิงอะค่ะ อืม อัน เออแล้วแบบว่าเป็นสีชมพูด้วย ทาหน้าได้ไหมเนี่ย แป้งน้ำหอมพรรณงามค่ะ กลิ่นหอมเย็นชื่นใจ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน เคยสงสัยมานานแล้วว่า เออ คืออะไร เพราะว่ามีลูกค้าเดินมาก็เอาบอก เอาแป้งหอมพรรณงาม อ๋อ พรรณงาม แล้วเขาก็เดินไปที่มุมที่มันวางอยู่ อ๋อ มันคืออันนี้ ซึ่งหอมจริง อืม หอมแบบ อุ๊ย ทำหกหมดเลยอะ หอมหอม โอเคอะ ก็ ทั้งหมดนี้ก็คือแป้งที่ หยิบมาฝากกัน ซึ่งเป็น เป็นแป้งน้ำโบราณนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังมีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปก็ลองไปหาซื้อดูแล้วกัน ซึ่งแต่ละยี่ห้อมันก็มีความแตกต่างกันไป อย่างมองเล่ยะกับน้ำอบไทยเนี่ยกลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยสักนิดหนึ่งนะ เขาก็ ใช้กันมานานขายกันมานานแล้ว อันนี้น้ำอบไทยนางลอยจริงๆมันก็น่าจะทาตัวได้เหมือนกันนะคะสำหรับนางลอยแต่ว่า คือด้วยความที่ว่าเรานิยมใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเป็นการแบบปะพรม เอ่อพระหิ้งพระต่างๆก็บางคนอาจจะแบบเฮ้ยกลิ่นอะไรลอยมาอะไรอย่างงี้ <laughs> มองเล่ยะกับอันนี้กลิ่นมีความคล้ายกันแต่ว่าแป้งมองเล่ยะจะดูข้นกว่าเป็นแป้งสีขาวน้ำสีขาวส่วนอันเนี้ยน้ำเขาจะสีเหลืองเป็นน้ำอบแล้วก็แป้งสีขาวนะคะ ส่วนควินนากับมองเล่ยะ คือดูคล้ายกันแต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ และอย่างหนึ่งควินนามีหลายสี มีหลายสีด้วยแต่ว่าตอนนี้ที่บ้านมีสีเดียวก็คือสีนี้แหละ เรียกว่าสีอะไรอะสีฟ้าหรือสีเขียว เออฟ้าหรือเขียวเขียวหรือฟ้า <laughs> นี่มาเถียงเรื่องสีเลยเนาะ ก็นี่แหละเขาก็ใช้ทาใบหน้าร่างกายตามความต้องการเหมือนกันของอังกฤษตรางู อืม อันนี้จะรู้สึกจะเย็นรู้สึกได้เลยว่าเย็นกลิ่นเขาก็เย็นนะคะ อาจจะเป็นจุดเด่นของตรางูของเขาก็ได้ เย็นนะ นี่ค่ะ อืม ไงล่ะ เย็นค่ะเย็น หน้าร้อน เหมาะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทาอยู่บ้าน ตัวคงขาวเนียนมาเลยอ่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะกลิ่นหอมเย็นสดชื่น อืม ต่อมาแป้งเค้ก อันเนี้ย คือมันตั้งไว้นานนะคะ มันจริงๆมันก็ละลายได้แหละ มันเป็นเนื้อ แฮปปี้ อยากจะเขย่าเขย่าให้มันออกมาให้หมดจะได้เทมาให้ดู ตุ้ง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  โอเค แป้งน้ำแฮปปี้จะเป็นสี เนื้อ ซึ่ง แป้งเค้กชนิดน้ำเขาบอกอย่างนั้น เห็นไหมอ่ะ เออเนี่ยเห็นไหมมันจะเนื้อเนื้อ เนี่ย ลอง นี่นะ ก็ กลิ่นก็ ก็หอมอ่อนค่ะ อืม อืม เป็นแป้งเค้กนั่นแหละ ต้องลองดูอ่ะ แต่มีคนบอกว่า ทาแล้วไม่ต้องทารองพื้น ก็มันเป็นแป้ง เค้กอะ เออ มันก็เหมือนรองพื้นปะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็น่าจะพอได้อะค่ะ ไม่รู้วอกหรือเปล่า ก็ต้องไปลองดูกันแล้วกันหน้าอันนี้ อืม ราคาประมาณ ยี่สิบ หน่อยๆมั้งคะ ประมาณนี้ค่ะ และ แป้งหอมพรรณนา ซึ่ง มองไม่เห็นน้ำสีข้างใน เทออกมาแล้วเป็นสีชมพูอ่อน ซึ่งหอม หอมแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ชอบ อันนี้ อันนี้น้ำใสๆนะคะ ไม่ข้น ไม่เย็น สรุป เออ เดี๋ยวนะ มองเล่ย่ะ เย็นหรือเปล่า มีความหอมเย็นเดี๋ยวลองดู คือตอนนี้ตัวที่เย็นก็มีควีนารุ่นนี้ เย็นแน่นอน ลองแล้ว แล้วก็มองเล่ย่ะ เดี๋ยวลองก่อน ขอโทษทีนะคะ วนไปวนมา อ่ะมีจุก <laughs> มีจุกปิด โถ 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 แม่คุณ อืม จุกใหญ่ด้วย เอิ่ม เนี่ยค่ะ ขาวเชียว ก็หอมอ่ะ แต่ว่าเย็น เย็นนะ ตัวมีแต่แป้งหมดเลย หอมเย็น แต่รู้สึกว่า ควีนาน่าจะเย็นกว่า แล้วก็กลิ่นเขาไม่แรงเท่ากับน้ำอบไทยนางลอย นางลอยเขาจะกลิ่นแบบไทยๆอ่ะ อืม ก็คือนางลอย อืม ค่ะ สรุปก็คือถ้าต้องการความหอม หอม หอมหอมก็จะ ทุกตัวก็หอมไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่หอมชวนฝันมากสุดก็เป็นตัวนี้ แล้วกลิ่นไม่หลอน แล้วก็อันนี้หอมเย็น แต่ไม่เย็นมาก ส่วนถ้าเป็นควีนารุ่นนี้เย็น ทาแล้วเย็นเลย อันนี้แป้งเค้กน้ำ ส่วนอันนี้น้ำอบไทยนางลอย ใช้ให้ถูกนะคะ จริงๆแล้วแต่ละอย่างมันมีความแตกต่างของตัวเองอยู่นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ ก็เอาไว้เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ